ครับช่อง GhostDog นะครับ วันนี้มา แนะนำนะ <laughs> ในส่วนของYamaha Spark Z นะครับ ก็คือว่าจากที่ถ่ายคลิปไปหลาย ๆ คลิปนะ ในส่วนของตัวหัวเทียนนะฮะ พอดีลูกชายใส่ผิดเนาะเอาก้านยาวใส่แทน ก้านยาวก็เป็นของ Big Bike นะฮะ4สูบนะ ใส่เข้าไปทำให้ตัววาล์ว ID เสียเลย IDI เสียเลยนะครับ ก็ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะฮะ เปลี่ยนเอง จากที่ซ่อมเองนะ ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ หมดไป620 บาทนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้นานนะ ตัวนี้นะ ใช้นานมากแล้วก็ขี่ดีด้วย แรงด้วยนะ แรงนี่หมายถึงได้แค่สูงสุดก็คือ แต่ก่อนอะ120ได้อยู่ ตอนนี้ได้แค่110นะ Spark ตัวนี้สีสวย ตัวรุ่นท็อปของ Spark ที่ออกมานะ ตัวนี้นะฮะ ราคาที่ซื้อตอนแรกอยู่ที่ 48,500 บาทนะครับจำได้เลยนะครับ ผ่อน 2 ปี ดาวไป 20,000 นะ ตัวนี้นะครับ ก็ คลอดลูกมาเป็นไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ซื้อมามือสอง รู้อาการที่มีปัญหาแล้วในส่วนของ เสียงเนาะเป็นกับเบรก นะครับ เบรกต้องเปลี่ยนนะฮะจานเบรกนะจานเบรกต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะฮะ ก็จะโอเคเลย ส่วนตัวนี้ก็ซ่อมมาแล้วใช้งานดีกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ กว่าจะซ่อมได้ก็หลายเดือนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู นะครับเผื่อใคร ซื้อมามือสองมือหนึ่งมือสองผมว่าแรงนะตอนนี้ นะครับ ไม่ได้สตาร์ทนานก็ ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันร้อนนะ อากาศประเทศไทยร้อน ดับ <laughs> โอเคครับก็ แนะนำนะ ร้านซ่อมที่โคราชก็เจ๋งเหมือนกันนะ ซ่อมไม่แพงด้วย เอาอยู่ด้วยนะครับ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะก็ ลองดูครับ รถที่เสียหรือว่าซื้อมามือสองก็ให้ช่างซ่อมได้นะฮะแต่ถ้าโดนผ่าเครื่องหนักๆนี่คือ น่าจะ ถามร้านข้างนอกนะ ขั้นต่ำอยู่ 2,500 นะฮะทีนี้ผมแค่ ตัวลูกหน้าเนี่ย แค่ลูกหน้านะ เปลี่ยนแค่ลูกหน้าเท่านั้นอย่างอื่นไม่เสียนะ ก็โดนไป600ก็ถือว่าถูกนะสำหรับผมนะ ถูกมากเลย โอเคครับ คลิปนี้แนะนำแค่เท่านี้ สวัสดีครับ